เราไปเริ่มกันที่ภารกิจของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะได้ลงพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ติดตามการแก้ปัญหาสารปนเปื้อนในแม่น้ำกกโดยยืนยันค่ะว่ากรณีสำรวจการสร้างฝายกั้นสารพิษไม่เอาชาวบ้านเป็นหนูทดลองแน่นอนค่ะ นายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมคณะค่ะได้ลงพื้นที่ติดตามการแก้ปัญหาแม่น้ำกกในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่บริเวณศาลาท่าเรือสาธารณะบ้านท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายทศพลเผื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมติดตามให้ข้อมูลค่ะซึ่งภาพรวมขณะนี้ก็พบว่าสถานการณ์เริ่มมีแนวโน้มดีขึ้นนะคะผลการตรวจคุณภาพน้ำในแม่น้ำกกและแม่น้ำสาขาน้ำเพื่อการอุปโภคได้แก่ประปาผิวดินประปาภูเขาประปาบาดาลบ่อน้ำตื้นและการตรวจค่าสารหนูในปัสสาวะของประชาชนกลุ่มเสี่ยงพบว่าค่าโลหะหนักทุกตัวอยู่ในเกณฑ์ไม่เกินค่ามาตรฐานค่ะ
ส่วนการตรวจสารหนูตะกั่วและปรอทในพืชผักทางการเกษตรและปลาในแม่น้ำพบในปริมาณที่ไม่เกินค่ามาตรฐานปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคขณะที่ศูนย์อนามัยที่1เชียงใหม่กรมอนามัยค่ะได้มีการยืนยันว่าการบริโภคปลาในแม่น้ำสามารถทานได้ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายขณะเดียวกันตัวแทนชาวบ้านได้สะท้อนปัญหาและความต้องการซึ่งได้รับผลกระทบในหลายด้านโดยเฉพาะความเชื่อมั่นในการบริโภคพืชผักและสัตว์น้ำในน้ำกกราคาพืชผลทางการเกษตรก็ตกต่ำที่สำคัญค่ะคือทำให้เศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่ชะงักรวมถึงโครงการสร้างฝายกั้นสารพิษที่ชาวบ้านหวั่นว่าจะทำให้ชาวบ้านในพื้นที่กลายเป็นหนูทดลองและได้รับผลกระทบมากขึ้นกว่าเดิม
ด้านนายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยอธิบดีกรมควบคุมมลพิษและคณะค่ะก็ได้มีการรับฟังปัญหาของประชาชนแล้วก็จะนำไปหารือแนวทางแก้ปัญหาต่อไปนะคะโดยในส่วนของการเยียวยาประชาชนและการแก้ปัญหาการท่องเที่ยวที่ชาวบ้านเรียกร้องนั้นจะมีการหารือร่วมกับผู้ว่าอีกครั้งส่วนประเด็นการสร้างฝายกั้นสารพิษระบุว่าจะต้องมีการหารือพูดคุยอย่างละเอียดและจะมีการทำประชาพิจารณ์ซึ่งในอนาคตค่ะอาจจะสร้างหรือไม่สร้างก็ได้หรือจะแก้ไขด้วยวิธีอื่นอย่างไรยืนยันว่าไม่เอาชาวบ้านเป็นหนูทดลองอย่างแน่นอนขอให้ชาวบ้านมั่นใจว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อมารับฟังปัญหาและกลับไปแก้ปัญหาให้ประชาชนค่ะ
ทั้งนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดเผยว่าจังหวัดมีการตั้งคณะกรรมการบูรณาการร่วมและตั้งศูนย์เฝ้าระวังในพื้นที่ตั้งแต่เริ่มเกิดสถานการณ์ขึ้นเพื่อหารือแนวทางการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับประชาชน และถึงแม้ว่าขณะนี้ค่ะสถานการณ์จะเริ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้นทางจังหวัดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจยังคงเดินหน้าตรวจและติดตามสถานการณ์คุณภาพแม่น้ำกกสุขภาพและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อย่างต่อเนื่องซึ่งหากพบความผิดปกติจะรีบแจ้งไปยังประชาชนทันทีค่ะ